ครับวันนี้มารอนะครับว่าหลังจากที่เราดูเจ๊เอ็งผัดไทยวุ้นเส้นกุ้งสดนะครับทีนี้เรามาชิมกันนะครับว่ารสชาติของผัดไทยวุ้นเส้นกุ้งสดเป็นยังไงนะครับนี่นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็เป็นเรียกว่า EP 2 นะครับสำหรับรายการครัวออนไลน์กับ by มูดี้นะครับวันนี้ครับมูดี้ เรียกว่านำเรียกว่า อาหารนะครับถูกใจคนไทยนะครับเพราะเป็นอาหารประจำชาติของคนไทยนะครับเรียกว่าทั่วโลกก็ชื่นชมนะครับกับอาหารตัวนี้นะครับเพราะอาหารตัวนี้เรียกว่าขึ้นชื่อมากของคนไทยครับและคนไทยเองก็ชอบคนที่ชอบกินแบบรสเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดมันลงตัวนะครับต้องอันนี้นะครับผัดไทยครับ หากรักชอบรายการครัวออนไลน์นะครับช่วยเพื่อนฝากกด ไลค์ กดแชร์กด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งกิ้งๆครับเพื่อเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนด้วยนะครับอย่าลืมครับว่าครัวออนไลน์รอกำลังใจเพื่อนๆเสมอครับ แต่ผัดไทยวันนี้มูดี้นำผัดไทยมาเป็นผัดไทยเรียกว่าวุ้นเส้นครับวุ้นเส้นผัดไทยวุ้นเส้นมันกุ้งกุ้งสดครับซึ่งเรียกว่าหาทานได้ ไปได้ง่ายๆเพราะว่าเดี๋ยวทั่วไปเป็นผัดไทยธรรมดาใช่ไหมครับมีหลากหลายการสไตล์ตามแบบผัดไทยโบราณผัดไทยแบบ แบบสไตล์แต่ไทยแต่ผัดไทยมูดี้นำมาวันนี้ครับเป็นผัดไทยเรียกว่าผัดไทยชาววังครับเรียกว่าต้นตำรับชาววังวังหลายๆวังตามมาเป็นร้อยปีนะครับกับเจ๊เอ็งเรานะครับที่สามารถนำผัดไทยกุ้งสดวุ้นเส้นนะครับมาทำให้มันลงตัวคลุกเคล้านะครับหวานเค็มเปรี้ยวเผ็ดมันนะครับกำลังพอดีนะครับมาดูเชื่อว่าการทำผัดไทยวุ้นเส้นกุ้งสดมันกุ้งนะครับวิธีการทำยากเย็นแค่ไหนครับมีส่วนประกอบอะไรบ้างที่จะทำให้ผัดไทยกุ้งวุ้นเส้น มันกุ้งนะครับสามารถลงตัวเรียกว่าอร่อยปากนุ่มลิ้นเข้าไปกินเข้าไปนะครับจะรู้สึกโอ้โหฟินเวอร์แซ่บเวอร์นะครับ เพื่อนๆคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเคล็ดลับในการที่ทำให้ผัดไทยวุ้นเส้นกุ้งสดนะครับมันกุ้งนะครับคลุกเคล้าผสมผสานกันมีเทคนิคอะไรบ้างครับมีส่วนประกอบอะไรบ้างในการที่จะทำผัดไทยวุ้นเส้นมันกุ้งกุ้งสดครับกับเจ๊เองครับเราตามไปดูครับว่าจะมีส่วนประกอบอะไรบ้างที่จะโดดเด่นครับที่จะทำให้ผัดไทยวุ้นเส้นกุ้งสดนี้สามารถเรียกร้องให้คนมารับประทานนะครับผัดไทยวุ้นเส้นกุ้งสดตามมาดูกันเลยนะครับ เพื่อนๆคงจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าโอ้โหผัดไทยวุ้นเส้นกุ้งสดนี่ครับ สุดยอดครับการเรียกว่าได้ลิ้มรสนะครับโอ้โหมันรู้สึกว่าลงตัวมันเข้มข้นมันลงตัวมัน หวานเค็มมัน เรียกว่าลงตัวในการสูตรผัดไทยวุ้นเส้นกุ้งสดนะครับมันทำให้เรากินแล้วก็กินชิวๆฟินมันครับมาดูสิครับว่าเรา จะมาแค่ไหนดูนะครับว่าสำเร็จเสร็จรูปแล้วเป็นยังไงครับ เอาละครับตอนนี้ครับเพื่อนๆครับก็พามาดูสาธิตการทำนะครับผัดไทยวุ้นเส้นมันกุ้งนะครับ กุ้งสดเนี่ยว่ามันจะเด็ดสติฝีมือเจ๊เองนะครับเจ๊เองเจ้าเก่าเรียกว่าชาววังวังไหนไม่มานานเกือบเป็นร้อยปีนะครับมาดูว่า
ผัดมานานแล้วค่ะ
อร่อยประมาณไหนนะครับ เริ่มต้นทำไมก่อนเราต้องทำ น้ำของมะขามนะครับ
Okay.
ครับตอนนี้ก็เริ่มนะครับ ใช้น้ำมะขามเทเข้าไปนะครับ
แล้วก็เอา น้ำส้มสายชูใส่หน่อย
เราก็ใส่น้ำส้มสายชูอีกนิดนึงครับน้ำส้มสายชูใส่เข้าไปนะครับ
แล้วก็เอา
คนก็แล้วก็มี
ผงดีใส่หน่อย
ผงรสดีนะครับผงรสดีใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็คนนะครับ คนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ให้เห็นนะครับว่าน้ำมะขามนะครับกับน้ำส้มสายชูและผงรสดีกระปรุงรสเรียกว่าสำหรับผัดไทยนะครับ โดยเฉพาะเลยนะครับ ครับจากนั้นก็เคี่ยวไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
จ้า
แล้วน้ำตาลปี๊บใส่ตอนไหนครับ
ใส่ตอนนี้ค่ะ
แต่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวนี่นะครับ เรียกว่าสุดยอดของ จุดเทคนิคของเรียกว่าเคล็ดลับสำคัญของการทำผัดไทยเลยนะครับนี่ครับเอาน้ำตาลมะพร้าวใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็คนนะครับคลุกเคล้ากับไฟอ่อนๆนะครับเคี่ยวนะครับเคี่ยวให้มันแบบว่า กลิ่นเนี่ยกลิ่น น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยหอมฟุ้งกับน้ำมะขามเข้าจมูกโอ้โหนะครับ สุดยอดเลยนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะครับคนไปคนไปเรื่อยไปจนกระทั่งแบบมันละลายเคี่ยวข้นเนี่ยได้เข้าที่เข้าทางนะครับเราถึงจะหยุดเรียกว่าหยุดการทำเรียกว่าน้ำมะขามกับน้ำมะพร้าวน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็ผงชูรสแล้วก็น้ำส้มสายชูทำให้รสชาติกลมกล่อมเรียกว่าเป็นผัดไทยชาววังโดยเฉพาะเลยนะครับเสร็จยังครับเนี่ยครับพอเสร็จแล้วก็หยุดพักขึ้นมาก่อนนะครับ
เสร็จแล้วจ้ะเสร็จแล้วค่ะ
จากนั้นนะครับเราก็เตรียมตัวที่จะ ทำนะครับเรียกว่าผัดไทยวุ้นเส้นนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องทำไงก่อนนะครับ การทำผัดไทยวุ้นเส้น เรามาดูเครื่องปรุงนะครับ ผัดไทยวุ้นเส้นนะครับเนี่ยจะมีนะครับ นี่จะแค่เริ่มมีนะครับ มีพริกป่นนะครับ น้ำปลานะครับ กุ้งนะครับ กุ้งแห้งนะ กุ้งแห้งตัวใหญ่นิดนึงนะครับ น้ำส้มสายชูนะครับ น้ำมะขามนะครับ หอมแดงนะครับ แล้วก็ เต้าหู้แข็งนะกุ้งเหลืองแข็งนะครับ หั่นมานะครับ น้ำตาลทรายแดงนะครับ ถั่วป่นนะครับ ถั่วป่นคั่วเองนะครับตำสดนะครับ มีไข่แล้วก็เชโปนะครับเชโปเค็มหรือหวานก็ได้แต่ตอนนี้ใช้เชโปเค็มนะครับ แล้วก็จะมีเส้นเล็กนะครับ เส้นเล็กเส้นจันทร์นะครับอ่อนนุ่มเลยนะครับ มีถั่วงอกนะครับ มีขึ้นช่ายนะครับ มีมะนาวผ่าซีกนะครับ มีผักชีโรยหน้านะครับ แล้วก็มีนะครับ
เครื่องเจียว
เครื่องเคียงครับทุกอย่างครับการทำผัดไทยเนี่ยเริ่มต้นทำไงก่อนครับอันดับแรกครับ
หอมเจียวก่อนค่ะ
เอาหอมเจียวใส่เข้าไปในกระทะก่อนครับให้ความหอมของผัดไทยครับ หอมเจียวก็จะทำให้กลิ่นรสชาติของหอมเจียวฟุ้งหอมกระดุนกระเจนกระจายเลยครับ เรียกว่าสุดยอดของการทำผัดไทยนะครับ ชาววังของเจ๊เองนะครับ เรียกว่าสืบทอดกันมา หลายวังแล้วครับวังล่าสุดก็นะครับ
แล้วก็ใส่เต้าหู้ต่อนะคะ
เต้าหู้นะครับเต้าหู้แข็งเหลืองนะครับลองหยิบเต้าหู้เหลืองแข็งเหลืองนะครับมาใส่นะครับเป็นเต้าหู้ที่เรียกว่าต้องผัดนานๆใช่ไหมครับเพื่อให้กลิ่นของเต้าหู้เนี่ยไม่มีเปรี้ยวไม่มีเหม็นไม่มีเหม็นหืนแล้วก็จะกรอบนะครับกับเต้าหู้เนี่ยทำให้รสชาติกลมกล่อมกับการที่เรียกได้ว่าได้ผัดไทยวุ้นเส้นนะครับเพราะว่าเต้าหู้เนี่ยเป็นตัวที่ถ้าเราผัดไม่ให้มันมีกลิ่นรสเหม็นนะครับมีเปรี้ยวให้มันเรียกว่าแข็งกับกรอบๆอยู่เลยพอกินเข้าปากกรุบกับกรุบกริบก็จะอร่อยสุดยอดเลยใช่ไหมครับครับแล้วจากนั้นไปต่อครับจากนั้น
นี่ค่ะ ก็ใส่กระเชโปนะคะ
ใส่ชะโปนะครับนี่ครับชะโปครับเป็นชะโปเค็มนะครับหรือหวานก็ได้นะครับใส่เข้าไปนะครับเรียกว่าครับ
แล้วก็ใส่กุ้งแห้งค่ะ
กุ้งแห้งครับเนี่ยตัวใหญ่ประมาณสมควรนะครับเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเครื่องครัวเครื่องปรุงของการทำผัดไทยครับแล้วก็คั่วผัดไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ครับจะเห็นว่าโอ้โหสุดยอดเลยนะครับกับการเรียกว่าทำให้ผัดไทยวุ้นเส้นนะครับกุ้งสดมันกุ้งเนี่ยมีชีวิตชีวากับการที่เรียกว่า ทำรองรับไปก่อนครับเรียกว่าตอนนี้เป็นการคั่วนะครับคั่วของระหว่างกุ้งแห้งเต้าหู้นะครับเชื้อโป๊นะครับ หอมแดงนะครับทำให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับอันนี้ก็เรียกว่าทำเรียบร้อยรอไปก่อนครับจากนั้นเราก็ค่อยมาเริ่มมาดูกันนะครับว่าเราจะทำอะไรต่อครับตอนนี้เราจะเป็นการทำกุ้งนะครับกุ้งสดนะครับที่เราจะเตรียมมาครับกุ้งนี้นะครับจะเป็นเห็นนะครับว่ากุ้งที่เราเตรียมมาแล้วนะครับเป็นกุ้งสดนะครับตัวใหญ่ๆเลยครับกุ้งชีแฮใช่ไหม
นี่ก็ผัดกุ้ง กุ้งตัวใหญ่
นะครับ ก็มานะครับเนี่ยเราก็ปอกหัวเอาเรียกว่าเอาทุกอย่างออกหมดแล้วนะครับ
3 ตัว
เรียกว่าตรงกระเพาะลงหัวเลยแบบให้มันสะอาดได้แล้วก็นุ่มนวลเส้น ขี้ของกุ้งตรงสันหลังก็ดึงออกไปแล้วสะอาดแล้วเราก็เอากุ้งเนี่ยมาผัดก่อนนะครับมาผัดเรียกว่าให้มันเรียกว่าแตกฟองแตกมันเรียกว่าเป็นแบบมันกุ้งให้มันกระจุยกระจายออกมาเลยนะครับนี่ตอนนี้ว่าเป็นการ ผัดกุ้งที่แบบว่าสุดยอดของการผัดเลยนะครับคือเอาให้รสชาติของกุ้งเนี่ยก็ไม่ให้แบบให้มันแข็งนะให้มันแบบนุ่มนวลนุ่มนวลนิ่มนุ่มลิ้นครับเนี่ยเห็นไหมฮะความมันของกุ้งรสชาติของกุ้งมันออกมาแล้วครับจากน้ำที่คุกคิกคุกคิกนี่นะเนี่ยรสชาตินี้เราเก็บน้ำตรงนี้แล้วก็มันตรงนี้นะครับเป็นเรียกว่าเป็นมันกุ้งสำหรับการคลุกเคล้ากับวุ้นเส้นที่เราจะนำมาผัดไทยชาววังครับของเจ๊เองเจ้าเก่านะครับถ้าอยากทานอะไรลองดูนะครับติดยอดติดใจไงค่อยว่ากันจะทำทานให้ได้ให้ดูกันได้ครับเรียกอร่อยมากลองดูกันนะครับว่าผัดไทยวุ้นเส้นของเจ๊เองเจ้าเก่าชาววังเจ้าเก่าเนี่ยจะเสร็จสุดยอดแค่ไหนครับอันนี้เรียกผัดกุ้งนะครับ สำหรับใส่วุ้นเส้นรอเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเสร็จตรงนี้แล้วจะทำไงต่อครับเจ๊เองครับ
ใส่เส้นแล้วค่ะ
ตอนนี้จะใส่เส้นตอนนี้เรียกว่าจะเริ่มมีการ ถ้าเห็นกุ้งครับโอ้โหใส่น่าทานมากเลยครับเรียกว่าจะเป็นการแต่น้ำมันก็ยังเก็บนะครับน้ำมันของที่เราผัดกับกุ้งครับเพราะว่ามันยังมีของมันกุ้งอยู่นะครับจากนั้นเราก็เตรียมผัดเส้นนะครับผัดเส้นกับผัดไทยนะครับผัดกับวุ้นเส้นนะครับวุ้นเส้นวุ้นเส้นก็เป็นวุ้นเส้นของอะไรครับวุ้นเส้น
ใช่วางไหนอ๋อ
วุ้นเส้นนะครับอยู่นี่นะครับวุ้นเส้นนะครับเป็นฮะวุ้นเส้นนะครับ
จ้าวุ้นเส้นนะคะ
เป็นวุ้นเส้นเหนียวนุ่มนะครับกำลังดีนะครับ ใส่ลงไปนะครับในกระทะที่เราผัดคั่วไว้กุ้งแห้งเชื้อโป๊เต้าหู้นะครับหอมแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาวุ้นเส้นนะครับ ใส่เข้าไปจากนั้นเราก็ใส่
ใส่น้ำค่ะน้ำไปหน่อยน้ำไปก่อนแล้วมาทำค่ะ
น้ำมะขาม ใส่น้ำก่อนน้ำเปล่าก่อนนะครับ ให้วุ้นเส้นมันนิ่มนวลชวนเข้าลิ้นนุ่มนิ่มกรุบกริบลิ้นเข้าปากพอดีเลยครับ จากนั้นเราก็ทำไงต่อครับในการนี้ก็คือ
ก็ ใส่น้ำตาลหน่อยที่ไหน
ใส่น้ำตาลแดงครับน้ำตาลแดงน้ำตาลขาวไม่เอาน้ำตาลขาวกินแล้วแก่ครับ
น้ำตาลแดง
กินแล้วก็ทำให้โรคเยอะเป็นเบาหวานแต่น้ำตาลแดงไม่ฟอกสีเนี่ยเรียกว่าบริสุทธิ์กว่านะครับใส่น้ำส้มสายชูนิดนึงนะครับน้ำส้มสายชูนี่นะครับใส่นิดนึงกับวุ้นเส้นนะครับแล้วก็ผัดคลุกเคล้ากันไปนะครับจะเห็นไหมครับว่าโอ้นอกจากผัดไทยชาววังจะอร่อยนุ่มลิ้นแล้วยังให้คุณภาพเรียกว่าให้รักษาสุขภาพให้สุขภาพดีกินแล้วก็แข็งแรงนะครับโรคภัยไข้เจ็บไม่มีนะครับจากนั้นมาใส่อะไรต่อครับ
ค่ะ แล้วก็ใส่นิดหน่อยนิดหน่อย
ผงชูรสนะครับไม่ใช่ผงชูรสเป็นผงแบบ
แล้วก็ใส่
คนอรสดีนะครับใส่เข้าไป
พริกป่นหน่อยนึงนะ
ใส่พริกป่นนิดนึงนะครับพริกป่นเข้าไปเพื่อให้รสชาติแซ่บใส่ถั่วป่นที่เราคลุกเข้าไปนะครับแล้วจากนั้นเลยต่อครับ
แล้วก็ใส่ถั่วหน่อย ต่อแล้วก็ใส่ไข่ค่ะ
เราใส่ไข่นะครับเขาเตรียมไข่ไว้นะครับ เรียกว่าเป็นวุ้นเส้นผัดใส่ไข่นะครับคลุกเคล้ากับไข่ไก่นะครับไข่ไก่ที่มาใส่ถ้าคนชอบไข่มากกับ2 ฟองคนใส่น้อยก็ฟองเดียวนะครับและที่สำคัญคราวนี้เนี่ยวันนี้เราผัดไทยวุ้นเส้นเนี่ยเราใช้น้ำมันหมูนะครับเพราะน้ำมันหมูเนี่ยมันไม่มีสารตกค้างแล้วเรียกว่า ไม่มี มันคือมันจุดอิ่มตัวมันไปค้างในตัวเอง
แล้วก็เดี๋ยวโรยด้วยน้ำมะขามนะคะ
น้ำมะขามที่เราทำมาแล้วนะครับน้ำมะขามที่เราทำมาแล้วเนี่ยเป็นตัวที่ว่าทำให้ผัดไทยนะครับโอ้โห รสชาติเด็ดไม่เด็ดอยู่ตรงที่น้ำมะขาม นะครับตอนนี้เราก็พอเรากุ้งใส่เข้าไปแล้วใช่ไหมครับกุ้งใส่เข้าไปแล้วจากวุ้นเส้นแล้วก็มาใส่อะไรต่อครับ
แล้วเราก็ ใส่ถั่วงอกค่ะ
ใส่ถั่วงอกนะครับมาใส่ถั่วงอกนะครับ ใส่ถั่วงอกนะครับแล้วก็ขึ้นช่ายนะครับใส่เข้าไปนะครับคลุกเคล้าไปกับวุ้นเส้นที่เราผัดไปนะครับตัวนี้จะเรียกว่ารสชาติของวุ้นเส้นนะครับผัด
แล้วก็ใบกุ้ยช่าย
กุ้งนะครับ มันกุ้งสดนะครับคลุกเคล้ารสชาติจะกลมกล่อมอร่อยนุ่มลิ้นแค่ไหนเรามาลองดูกันนะครับเรียกว่าการเตรียมงานของผัดไทยวุ้นเส้นนะครับสุดยอดของการทำให้รสชาติอร่อยถ้าเพื่อนๆอยากลองชิมอย่างไรติดต่อมาได้ครับมูดี้จะทำให้ชิมหากว่ารสชาติเป็นไงแต่ถ้าดูแล้วไปทำเองก็ไม่ยากนะครับการทำ
เดี๋ยวเอา
วุ้นเส้นนะครับกุ้งสดนะครับใส่ตอนนี้เราทำเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มาใส่
ตักใส่จาน
นี่ครับถาดนะครับเห็นไหมครับใบตองสวยงามนะครับให้ดูแบบว่าเป็นบรรยากาศแบบผัดไทยชาววังไทยๆนะครับมีความเป็นแบบ ตกแต่งข้างหน้าผัดไทยให้มันสวยงามหน่อยนะครับนี่ครับเรียกว่านะครับพอผัดเสร็จมาแล้วใส่จานนะครับโอ้โหเห็นไหมครับเนี่ยสุดยอดเลยครับจากนั้นเราก็นะมาปรุงนะครับมาโรยให้สวยงามครับเอากุ้งวางบนสวยนะครับแล้วก็โรยนะครับ
โรย ถั่ว เอาน้ำตาลวางข้างๆแล้วก็พริกป่นหน่อยนะคะ
น้ำตาลนะครับไว้เผื่อคลุกเคล้านะครับ พริกป่นนะครับแล้วก็มา
แล้วก็ ถั่วค่ะ
ถั่วป่นที่ตำเองครับโอ้โหไม่มีเรียกว่าทำให้หวานมันเข้มข้นนะครับ
แล้วก็โรยด้วยผักชี
โรยด้วยผักชีนะครับเสร็จแล้วต่อเลยนะครับ
แล้วก็ใบกุ้ยช่าย
ใบกุ้ยช่ายนะครับจะเรียงตัวสวยงามไปนะครับ
แล้วก็ มะนาวค่ะ
มะนาวผ่าซีกกี่ซีกดี
แล้วก็ ซีกเดียวก็พอแล้ว
ซีกเดียวพอนะครับแล้วยังไงต่อแล้ว
แล้วก็หัวปี
หัวปีนะครับหัวปีแล้วก็ล้างสะอาดนะครับหัวปีล้างสะอาดนะครับแล้วก็มาหั่นผ่าซีกเอาตรงตัวกล้วยออกไปให้หมดนะครับแล้วก็แช่ด้วยน้ำมะนาวนะครับหัวปีก็จะดูสะอาดนะครับวางหัวปีไปนะครับเรียกว่าเป็นกับแก้มลองดูนะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับนี่ครับเรียกว่าผัดไทย
วุ้นเส้นค่ะ
ชาววังวุ้นเส้นนะครับเรียกว่าโอ้โห สุดยอดของผัดไทยเลยนะครับนี่นะครับโชว์แม่ครัวเจ๊เอ็งหน่อยนะครับโอ้ แล้วเรามาดูนะเดี๋ยวว่าเรามาทานกันนะว่า วุ้นเส้นผัดไทยกุ้งสดเนี่ยมันจะเด็ดจะเลิศเลยขนาดไหนว่าจะอร่อยแซ่บเวอร์จริงแบบครัวออนไลน์ by มูดี้ไหมครับลองมาชิมกันนะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆนะครับเราได้เห็นนะครับว่าผัดไทยวุ้นเส้นกุ้งสดนะครับได้ทำผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เรามาดูกันครับว่ามาชิมเรียบร้อยนะครับว่ามันจะมีรสชาติเด็ดมันอร่อยเข้มข้นจริงยังไงกับเจ๊งที่ได้ฝากไว้กับผัดไทยวุ้นเส้นกุ้งสดนะครับตามมาเลยกันนะครับ เอาละเพื่อนๆครับวันนี้มารอนะครับว่าหลังจากที่เราดูเจ๊เอ็งผัดไทยวุ้นเส้นกุ้งสดนะครับทีนี้เรามาชิมกันนะครับว่ารสชาติของผัดไทยวุ้นเส้นกุ้งสดเป็นยังไงนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับโอ้โห น่าทานใช่ครับหอมสวยนะครับนี่นะครับเราก็นะครับจากผัดไทยวุ้นเส้นกุ้งสดนี้นะครับเราก็ บีบมะนาวนะครับ บีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวนะครับลงตัวของผัดไทยกุ้งสดนะครับนี่ครับบีบมะนาวไปนะครับแล้วก็เราก็คลุกเคล้านะครับนี่ครับ นะครับมันจะมีนะครับนี่นะครับ มีถั่วบดนะครับพริกน้ำตาลที่เขาคลุกแล้วครับแล้วก็ถั่วงอกเดียดนะครับแล้วก็เราก็นะครับ แล้วปรุงนะครับปรุงเครื่องปรุงครับตามที่ผัดไปนะครับนี่ครับหอมกลุ่นกุ้งลอยมาเลยครับโอ้โห น่ากินมากเลยครับใส่ถั่วงอกดิบไปด้วยครับมันจะได้รสชาติครับของความเป็นผัดไทยวุ้นเส้นกุ้งสดนี้นะครับนี่นะครับ ดูนะครับแล้วเราก็เริ่มนะครับ อันดับแรกกินผัดไทยนะครับก็เริ่มมีผักกุ้ยช่ายใช่ไหมครับนี่ครับกินดูนะครับโอ้โหมันน่ากินมากมีทั้งปลาหมึกนะครับทั้งกุ้งนะครับโอ้โห ไข่ด้วยกันเนี่ยไข่กุ้งสดเนื้อกุ้งสดนะครับมันกุ้งครับ ชิมนะครับ เด็ดนะสุดยอดครับรสชาติ เข้มข้นครับ ครับนี่กุ้งครับ กุ้งตัวใหญ่ครับ มันนุ่มเย็นนะ ตักเลยครับ รสชาติกลมกล่อมนะครับ ทานคุณชอบแล้วอร่อยมากครับ สุดยอดครับการกินผัดไทยวุ้นเส้น มันกุ้งกุ้งสดครับ เรียนต่อนะครับนี่ครับ โอ้โหรสชาตินี้ ใครทำตามสูตรของเจ๊เอ็งนะครับรับรองได้ครับอร่อยติดใจผัดไทยไปอีกนานครับถ้าอยากทานอะไรอยากรู้เรื่องอะไร inbox มาเลยครับวันนี้จะบอกให้หมดเลยครับวันนี้เราก็ผัดไทยในคู่กับ หัวปลีนะครับ วุ้นเส้นก็นิ่มนะครับโอ้แบบเข้าไปในคอนี่แบบ กินกัน วุ้นเส้นเนี่ย กินแล้วก็ไม่อ้วนครับ ไม่ชอบมาก นะ อร่อยครับ กับ หัวปลีครับเข้ากันดีมากเลยครับกับการทานผัดไทยวุ้นเส้นกุ้งสดครับนี่ครับ กุ้งตัวใหญ่ครับ ยังเด็ดอยู่นะครับ งั้นเดี๋ยวมูดี้ขอ นี่ครับนี่ครับ กุ้งเส้นผัดกุ้งสดครับของตัวเองนะครับ ใครได้ทานครับจะมี ผัดไทยพวกที่เคยกินมาเลยครับอร่อยมากๆครับกุ้งสดเป็นตัวครับ ทานกับวุ้นเส้นที่นุ่มนวลคงคอครับนี่ครับหากคุณเพื่อนสนใจนะครับ อยากจะทำอาหารอร่อยรสชาติเด็ดฝีมือล้วนๆนะครับเรียกว่าติดใจประทับใจกับความอร่อยครับมานะครับที่ครัวออนไลน์นะครับที่ช่องนี้นะครับยูทูบเราจะมีอาหารเด็ดๆนะครับหลายๆอย่างมาป้อนมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟเป็นครัวออนไลน์กับเพื่อนๆได้ตลอดครับอย่าลืมนะครับเปิดที่ช่องยูทูบ ครัวออนไลน์ครับอย่าลืมด้วยครับหากรักหากชอบอยากเป็นกำลังใจกับมูดี้ครับช่วยกด ไลค์ กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วกดกระดิ่งนะครับกดติดตามเพื่อให้เป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจให้กับมูดี้ในการที่จะทำช่อง YouTube ในการทำครัวออนไลน์กับเพื่อนในการที่จะทานอาหารและอย่างอร่อยอร่อยกับการเป็น วันนี้ลาก่อนครับเพื่อนครับสวัสดีครับ
Wow.